เมื่อวานนี้อุ๊งอิ๊งค์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับลงพื้นที่ไปที่นนทบุรีนะครับก็ถูกนักข่าวถามประเด็นหนึ่งที่ทางพลังประชารัฐเนี่ยออกมาเปิดเผยทางเรื่องของนโยบายนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องของอยากจะก้าวข้ามความขัดแย้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ในมุมของเพื่อไทยเนี่ยเอ๊ะรู้สึกยังไงคิดเห็นอย่างไรแล้วมันจะเป็นโอกาสในการเปิดประตูจับมือจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับอุ๊งอิ๊งค์ที่ไปเนี่ยนะครับก็ไปพร้อมกับแกนนำทั้งหมอชลน่านหัวหน้าพรรคนะครับมีคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนะครับเขาไปนนทบุรีก็จะไปแนะนำสสแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทั้งแปดเขตของที่นั่นนะครับที่สำคัญเนี่ยถามถึงท่าทีประเด็นที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรนะครับบอกว่าการก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ย ที่เป็นหนึ่งเรื่องที่จับจ้องกันเนี่ยในมุมของอุ๊งอิ๊งค์เนี่ยมองยังไงอุ๊งอิ๊งค์บอกว่าการก้าวข้ามความขัดแย้งเป็นเรื่องที่ดีแต่เพื่อไทยเนี่ยยึดหลักประชาธิปไตยแล้วก็เรื่องของการหาเสียงยังมุ่งไปที่แลนด์สไลด์นะครับเพราะต้องการจะทำให้นโยบายทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจริงถ้าจับมือกับพรรคอื่นนโยบายแนวคิดจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นักข่าวก็ถามต่อครับว่าถ้าเกิดพลังประชารัฐทอดไมตรีมาหาเพื่อไทยก่อนล่ะเป็นไปได้หรือไม่ที่เพื่อไทยกับพลังประชารัฐเนี่ยจะจับมือกันหลังเลือกตั้งอุ๊งอิ๊งค์บอกว่ายังเร็วเกินไปที่จะตอบเรื่องนี้แล้วก็ย้ำว่าเพื่อไทยเนี่ยอยากจะแลนสไลด์ไม่อยากจะแบ่งใจไปที่อื่นขอให้เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคเพราะประเทศไม่ไหว เนี่ยนะครับไม่ไหวแล้วต้องไปต่อ อุ๊งอิ๊งค์ยังบอกด้วยนะครับว่าเหตุผลที่จะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยมากกว่าพลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็คือผลงานของเพื่อไทยแล้วก็ย้อนไปจนถึงรัฐบาลตั้งแต่สมัยนู้นนะครับไทยรักไทยซึ่งประชาชนเชื่อว่าเป็นประชาธิปไตยที่กินได้โดยเฉพาะนโยบายที่ทำได้จริงครับ
อืมค่ะก็บอกว่าอ่ะก็ร่วมงานได้คือไม่ได้ปฏิเสธจะร่วมงานกับพลังประชารัฐนะคะเพราะว่าถ้าถามว่ายังต้องพึ่งพิงพลังประชารัฐไหมก็ต้องยอมรับว่ายังมีนะคือคุณอุ๊งอิ๊งค์บอกว่าอยากจะแลนสไลด์แต่ว่าคือถ้าแลนสไลด์ไม่ได้ล่ะก็ต้องอาศัยสูตรในการเป็นพรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลอ่ะต้องไปจับมือกับพลังประชารัฐแล้วที่สำคัญต้องไม่ลืมนะว่าตัวของบิ๊กป้อมเนี่ยก็มีเสียงสวหนุนหลังอยู่ด้วยในการที่จะไปโหวตเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอ่ะก็เลยไม่ได้แบบปฏิเสธในทันควันไงก็ยังทอดไมตรีกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
ครับ อืม ครับ ครับ